สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้นะคะริศพาเพื่อนๆมาที่สี่แยกประตูน้ำค่ะ ตรงนี้ก็เป็น สี่แยก ตลาดเฉลิมลาภนะคะ ถนนราชปรารภค่ะ ดูบรรยากาศตอนเย็นๆกันนะคะ ประมาณห้าโมง ห้าโมงเกือบๆจะหกโมงค่ะ ก็มีของขายนะคะ ฝั่งตรงข้ามเป็นห้างพาราเดียมค่ะ กลางคืนมีของขายเป็นพวกเสื้อผ้านะคะ ตลอดแนวยาวตรงๆเข้าไปนะคะที่เคยมาเดินอยู่ ตอนเย็นก็มีของขายอยู่ทาง ริมรั้วนะคะ เดี๋ยวลิจะเดินไปถึง อินทราสแควร์ค่ะ ก็ประมาณราชปรารภหนึ่งนะคะ พาเพื่อนๆดูบรรยากาศตอนช่วงเย็นๆเลิกงานกัน วันนี้ที่ริศมาเดินก็คือวันที่ห้า ห้าพฤษภาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบห้าค่ะ ก่อนหน้านี้อ่าริศเดินอยู่ฝั่งแพลทินัมมีเทศกาลอาหารนะคะ ของกินน่ากินมาก แล้วก็นักท่องเที่ยวชาวต่างชาติเยอะมาก เข้ามาเที่ยวเยอะมากนะคะ คนจีนหรืออะไรแบบนี้ ชาวต่างชาติฝรั่งเยอะ เริ่มกลับมาปกติแล้วนะคะ แล้วก็ต้องระวังนิดนึงคือหน้ากากนะคะ หน้ากาก เราต้องใส่เอาไว้ค่ะ <laughs> เพราะเขาอาจจะไม่ใส่นะคะ อีกอย่างเวลาเขากินอะไรเงี้ย เขาก็ต้องเปิดหน้ากากอยู่แล้วแหละ เพราะว่ามันเป็นสตรีทฟู้ดไงคะ ให้ดูบรรยากาศไปเรื่อยๆนะคะ เผื่อใคร นึกถึงสมัยก่อนนะคะ ว่าเป็นยังไงเปลี่ยนแปลงไปขนาดไหนนะคะ ตลาดชัยมงคลตลาดกลาง มีร้านผ้าสโลงผ้าถุง ร้านลาบประตูน้ำค่ะ มีน้ำเฉาก๊วยด้วย นายอั๋ง เมื่อก่อนตอนที่เขาเปิดกันยังไม่ปิดอะนะคะ ริศก็ไม่ค่อยได้มาเดินเท่าไหร่ ริศมาเดินตอนที่เขาแบบเริ่มตีรั้วเริ่มปิดแล้วอะค่ะ ก็เลยนึกไม่ค่อยออกนะคะว่ามีอะไรตรงไหนบ้าง หากเพื่อนๆแบบว่า เล่าให้ฟังนะคะ ในคอมเมนต์ก็ได้นะคะว่าอะไรเป็นอะไร เผื่อเราจะได้นึกถึงภาพสมัยก่อนจะได้ผุดขึ้นมาบ้างนะคะ แต่การมาเดินแบบนี้มันก็เหมือนกับ มาหาความทรงจำอะนะคะ รถติดบรรยากาศที่เมื่อก่อนเนี้ยทุกคนอาจจะแบบไม่ชอบหรืออะไร เพราะช่วงโควิดมีแต่คนทวินหารถติดกันนะคะ ตอนนี้เริ่มเริ่มกลับมาแล้วค่ะ ร้านเพอร์เฟกต์ ร้านของเล่น โอ้ร้านใหญ่เลยค่ะ เอี่ยมพากรนะคะ ของเล่นเยอะอะ อินทราสแควร์ค่ะ ราชปรารภหนึ่ง โรงแรมนะคะ โรงแรมอินทราสแควร์ก็ประตูน้ำค่ะ เดี๋ยวให้ดูนะคะ ถ้าเป็นช่วงตลาดเช้า เช้ามืดอะไรแบบเนี้ย ก็สามารถมาซื้อของที่นี่ได้ อันนี้เป็นตึกใบหยกหนึ่งนะคะ โห ไม่เจอบรรยากาศแบบนี้นานมาก เมื่อสองปีที่แล้วมาเดินนี้อย่าได้เห็นเลยนะคะ บรรยากาศแบบนี้ไม่มีนะคะ เงียบกริบไปหมดเลย โรงแรมก็เริ่มคึกคักขึ้นแล้วอะเราก็ต้องมา active ตัวเองกันใหม่นะคะ สู้ๆนะคะทุกคนมันทำอะไรไม่ได้นอกจากว่าไม่ยอมแพ้ประมาณนี้ค่ะเพื่อนๆนะคะ บรรยากาศจากแยกประตูน้ำมาทางเส้นถนนราชปรารภนะคะ ไปดูป้ายรถเมล์กันดีกว่า โห จุดนี้ช่วงเย็นคนเยอะมากเลยเนี่ยข้างในอินทราสแควร์ค่ะ สามสิบบาทอะ เสื้อในกางเกงใน แวะมาอุดหนุนกันได้นะคะมีขนมปังอบเจ้าหนึ่งอ่ะ อยู่ฝั่ง ฝั่งอินทราโพลีคลินิกนะคะ ยังขายอยู่ไหมขนมปังกรอบก็อร่อยมากเลยนะคะอ่า ป้ายรถเมล์ค่ะ เผื่อเพื่อนๆนั่งรถมานะคะ แล้วก็มาเดินเล่นกัน นี่รู้สึกว่าขนมเขายังขายอ่ะ ห้าม อยากกิน มีผลไม้ประตูน้ำโพลีคลินิกนะคะ โอ้โห เพื่อนๆดูนั่น เห็นถุงไหม กระสอบอะ เสื้อผ้านะคะ ที่เขาส่งอะ ตรงนี้เป็นซอย รู้สึกจะซอยสามนะ ช่วงเช้าเช้าเช้ามืดอะค่ะ ก็จะมีตลาด เนี่ย เพียบเลยอะ มาดูฝั่งนี้บ้าง ตรงออกไปก็ที่ริศเดินมาแหละค่ะหูเดินไกลเหมือนกันนะ จริงๆแล้วริศไปต้องเซ็นทรัลเวิลด์มานะคะ ขยันเดินนะริศอะ <laughs> ไปฉีดวัคซีนมาเพิ่งจะฉีดมาได้วันหนึ่งนะคะ เมื่อวานไข้ขึ้นค่ะเพื่อนๆ แต่ว่าวันเนี้ยบทไข้จะไปก็อยู่ดีๆก็หายวับไป บทจะขึ้นก็ขึ้นนะคะ <laughs> ตอนแรกริศนึกว่าจะไม่ไม่เป็นอะไรแล้วริศไปกระตุ้นโมเดอร์นาเข็มที่สามมาค่ะ ไปฉีดโมเดอร์นามา ฉีดมาตอนเช้า ตอนกลางคืนก็ยังไม่มีอะไรนะคะ ปกติ นึกว่าไม่ไม่เป็นอะไร นึกว่าสบายแล้ว พอตีสี่เท่านั้นนะคะเพื่อนๆไข้มาเลย เนี่ยค่ะเพื่อนๆร้านนี้ นี่ริศเคยรีวิวเขาแล้วขนมปัง
อะไรไหมคะ
ขนมปังเขาอร่อยมาก เอาค่ะ
ค่ะค่ะเอารสไหนดีคะ
อันนี้เป็นนมใช่ไหมคะ โหนมนี่อร่อยมากเลยที่เคยกิน
อ๋อเชิญแล้วเนาะ
ใช่ค่ะ เอานมค่ะ
อันนี้อันนี้
สวัสดีค่ะ เท่าไหร่คะ
อ่าเนยนมยี่สิบบาทค่ะ
เอาเอาสองถุงค่ะ
ได้ค่ะเหมือนกันนะคะ
อ่า อร่อยค่ะ กรอบมากวันนั้น
อ๋อค่ะนี่เพิ่งทำเสร็จใหม่ๆเนี่ยค่ะ
เพิ่งทำใหม่ๆเนาะ
ใช่ค่ะ
เอ แล้วน้องอีกคนนึงไปไหนคะ
เนี่ยนั่งอยู่ค่ะทำงานอยู่ค่ะ
นั่งอยู่ข้างในอ๋อทำงานนะคะ
ค่ะถ้าปกติลูกค้ามาก็จะลุกแล้วล่ะ
เอา เอาสองห่อค่ะ
พอดี เอาแบบกลาง
มีเป็นเอ่อปังพริกเผาหมูหยองด้วยค่ะ
ใช่ค่ะ
น่ากินแต่เดี๋ยวกินกับนมกินกับอันนี้ดีกว่า
หมูยอ อ๋อค่ะได้
สี่สิบบาทใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะใช่
พี่ที่ร้านขอบคุณมากนะคะ พี่ที่ร้านแว่นตาช่วยขายให้นะคะ
ค่ะเสื้อผ้าค่ะ
มีแว่นด้วย
ลองดูได้นะคะค่ะก็ยาวดี
เพื่อนๆประมาณนี้นะคะ วันนี้ก็ปิดคลิปตรงนี้เลยแล้วกันค่ะ ขอบคุณมากนะคะที่รับชมและติดตาม อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ กดกระดิ่งติดตาม เป็นกำลังใจให้กันนะคะ ขอบคุณมากค่ะ